สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้จะมาบอกเล่าข่าวเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ตอนนี้ประกันสังคมนะคะ ขยายเวลาเพิ่มจนถึงมีนาคมปีหน้านะคะ 65 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆนะคะ หรือว่ามีสิทธิ์ตกค้างอยู่ ก็จะมีการย้อนหลังให้จนถึงมีนา 65 นะคะ ให้ไปเช็คสิทธิ์ของท่านได้นะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่สีแดง 13 จังหวัดนะคะ และถ้าหากท่านเป็นผู้จำหน่ายลอตเตอรี่และยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาใดๆทั้งสิ้น ให้เพื่อนๆไปลงทะเบียนประกันม40 นะคะ ชำระเงินค่าประกันนิดหน่อย เพื่อนๆก็จะได้รับเงินเยียวยากลับมา 5,000 ค่ะ ในพื้นที่สีแดงก็จะจ่ายเงินตามจำนวนนะคะ ว่าท่านอยู่ในจังหวัดไหนจ่าย 5,000 บางจังหวัดก็จ่าย 10,000 นะคะ แล้วแต่สถานที่นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมม40 นะคะ หากเราเป็นชาวลอตเตอรี่ก็สามารถลงทะเบียนประกันม40 ได้เหมือนกันนะคะ จ่ายเงินเยียวยาตามขั้นตอนนะคะ มี 3 ขั้นตอนก็ให้เพื่อนๆไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ประกันสังคม แล้วก็เช็คสิทธิ์ดูนะคะว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรได้นะคะ อาจจะใช้วิธีการนำหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ แล้วก็มาเช็คสิทธิ์ดูว่าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ ตอนนี้เขาขยายเวลาลงทะเบียนแล้วก็ย้อนหลังให้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ ท่านจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ อย่างน้อยก็ 5,000 บาทก็ช่วยเหลือเราชาวลอตเตอรี่ในพื้นที่สีแดงได้กันทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากมาบอกนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้รับเงินเยียวยานะคะ สำหรับคลิปนี้ Yexayaeaja Channel ก็นำข่าวมาบอกนะคะ ว่าใครอยากได้เงินเยียวยาก็ไปลงทะเบียนประกันม40 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เราชาวกลุ่มลอตเตอรี่ก็จะนำมาฝากมาบอกนะคะ เพื่อผลประโยชน์แก่ส่วนรวมของทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย